สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในหนังสือวิถีเล่าจื้อนะครับ วิถีแห่งยอดคน เขียนโดยคุณพละฉลาดแพทย์และคุณธีรวุฒิปัญญานะครับผม เนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ ชื่อว่าภารกิจยิ่งใหญ่ ย่อมเริ่มต้นจากเรื่องเล็กน้อย มาดูบทความกันนะครับ บทความเขาเขียนว่าเรื่องที่ยากของใต้ฟ้าจะต้องกระทำจากส่วนที่ง่าย เรื่องใหญ่ของใต้ฟ้าจะต้องกระทำจากส่วนที่เล็ก นักปราชญ์ไม่กระทำเรื่องใหญ่เสมอ ดังนั้นจึงสำเร็จภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เนื้อหา ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันว่าเขาจะเขียนว่าไงบ้าง ในยุคสมัยแห่งเทคโนโลยีนี้ใครๆก็ทำอะไรอย่างรวดเร็วแข่งขันกันอย่างบ้าคลั่ง ชิงไหวพริบ ชนิดที่ว่าใครเร็วกว่าก็ได้ไป ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของความสำเร็จด้วยเช่นกัน คนสมัยใหม่พยายามที่จะสร้างปาฏิหาริย์ข้ามคืน ชนิดที่ว่าลงมือทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ประสบความสำเร็จเลย แน่นอนว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆ แม้อาจจะมีตัวอย่างให้เห็นบ้างบางคน แต่นั่นก็ต้องนับว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา แต่นอกเหนือจากนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนเหล่านั้น ประสบความสำเร็จชั่วข้ามคืนจริงๆ พวกเขาอาจมีการเตรียมตัวมานานฝึกฝนกันอย่างหนัก สะสมประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง ทำอย่างมุ่งมั่นไม่ท้อถอย ก็เป็นได้ ซึ่งนั่นไม่ได้แตกต่างจากผู้ที่ประสบความสำเร็จจากคนอื่นๆเลย คนที่หวังว่าลงมือทำไปแล้วประมาณ 2-3 วันก็คาดหวังผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่นั้น ส่วนมากมักพบกับความผิดหวังครับ เพราะไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายอย่างนั้น เท่านั้นยังไม่พอบางคนพอไม่ประสบความสำเร็จก็เลิกทำ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแทน หากไม่สำเร็จก็เปลี่ยนอีก จนสุดท้ายไม่สำเร็จอะไรสักอย่าง ก็กลายเป็นคนล้มเหลวไป การประสบความสำเร็จนั้นต้องใช้ความอดทนและมีความเพียรเป็นที่ตั้ง คอยมองเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ตลอดเพื่อสร้างกำลังใจและย้ำเตือนเป้าหมายของตนอยู่เสมอ จากนั้นก็ค่อยๆไปทีละขั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบความสำเร็จที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ นอกจากนั้นเรื่องของโอกาสก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ช่วยสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้น เชื่อได้ว่าชีวิตของทุกท่านย่อมได้รับโอกาสในการทำงานใหญ่ อาจจะแตกต่างกันใครจะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเอง ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของโอกาส และก็โชคด้วย แต่สิ่งที่อยากจะให้สังเกตคือทำไมบางคนประสบความสำเร็จ แต่บางคนก็ล้มเหลวในการทำภารกิจใหญ่ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า เป็นเรื่องของโชค และเราบังคับมันไม่ได้ แต่เราสามารถสร้างได้ก็คือการลงมือทำนั่นเองครับ นักปราชญ์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจากภารกิจใหญ่มีเคล็ดลับความสำเร็จอยู่ที่ต้องเริ่มต้นจากส่วนเล็กๆเสียก่อน แล้วก็ค่อยๆทำส่วนใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ตามลำดับขออภัยด้วยนะครับอ่านผิดนิดนึงสุดท้ายก็จะสำเร็จได้ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้เรื่องเช่นนี้ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานของการทำงานที่ดีเยี่ยมที่สุด ต่างจากบางคนที่พอมีสติปัญญาก็เริ่มทำในสิ่งที่ยากเลยเพื่อหวังว่าจะทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายนั้นให้สำเร็จในคราเดียวการทำเช่นนั้นเป็นการลัดขั้นตอนของความสำเร็จ ย่อมมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งได้ง่ายที่สุดสุดท้ายเมื่อพลาดก็ต้องล้มเหลวเป็นการพลาดครั้งหนึ่งที่สำคัญอย่างน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนั่นอาจเป็นเพราะ โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเดียวก็เป็นไปได้ ในการทำงานเองก็ควรเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เกิดประสบการณ์ความชำนาญเสียก่อน เมื่อมีความสามารถมากขึ้นจะเป็นโอกาส ที่ทำงานได้ยากยิ่งขึ้นไปอีกและจะเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะบรรลุที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ การทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเช่นนี้จะช่วยให้เข้าใจความเป็นไปของงานทั้งหมดได้อย่างลึกซึ้ง คนฉลาดที่หยิ่งยโสเชื่อในความสามารถของตนเองมากเกินไปย่อมจะทำงานโดยเน้นเรื่องยากไปเสมอ นั่นทำให้มีโอกาสไม่สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้เมื่อพบกับความล้มเหลวก็ จะหมดใจในการทำงานได้หมดกำลังใจ นะครับ <coughs> การทำงานใหญ่สำคัญเลยคือเราต้องใจเย็น รู้จักเรื่องง่ายไปทำเรื่องง่ายก่อนค่อยไปทำเรื่องยาก นะครับผมจึงถึงจะประสบความสำเร็จได้ผู้ที่เข้าใจในเรื่องนี้นับว่าเป็นผู้ที่พร้อมจะสามารถทำภารกิจใหญ่ๆได้แล้ว โอเคครับเนื้อหาที่เราเจอวันนี้ก็ดีมากเลย สื่อถึงอารมณ์ประมาณหนังสือ Atomic Habits เลยเป็นหนึ่งบทที่ผมชอบที่สุดบทหนึ่งอะถ้า ชอบสุดไหมในเล่มนี้เป็นหนึ่งบทที่ชอบที่สุดเลยละกันบทนี้ไม่มีอะไรจะต้องอธิบายเยอะครับจริงๆแล้วคนเราตั้งแต่ผมทำ YouTube มานะ เราก็ต้องเริ่มทำจากเรื่องที่มันง่ายๆก่อนนะ ง่ายสุดของผมเลยในวันแรกกว่าผมจะพูดป๋อแบบนี้ใช่ปะผมก็แค่จดบทความแล้วก็อ่านบทความ แล้วก็หาคลิปตัดต่อคลิปตัดต่อก็ไปดูใน YouTube เอาครับว่าเขาใช้แอปอะไรแล้วก็ไปโหลดมาส่วนตัวผมใช้ Viva Video เราก็ไปหาแอปตัดต่อมาก็คือค่อยๆทำอ่ะผมทำเรื่อยๆทำนิดๆหน่อยๆไม่ได้ทำวันแรกไม่ได้ทำคลิปวันเดียวเสร็จนะ ไปเขียนบทความก่อน วันแรกเขียนบทความก่อน วันที่2อัดเสียง วันที่3ลองตัดดู แล้วก็ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อย สมมติเนี่ยถ้าคุณอยากทำช่อง YouTube ใช่ไหมครับถ้าผมแนะนำนะก็ง่ายที่สุดเลยคือตอนนี้สมัครช่องก่อน จริงๆมันก็เป็นช่องของคุณอยู่แล้วอะที่คุณทำอีเมลไว้แล้วเนี่ยแต่ว่ามันจะมีขั้นตอนให้เปิดเพิ่มให้ลงทะเบียนเพิ่มเกี่ยวกับการเปิดสร้างรายได้ ก็ไปติดตามเอาได้นะครับก็ไปหาคนที่เขาสอนเรื่องเกี่ยวอย่างนี้ก็ มีครับพี่เสกสรรปั้น YouTube เขาก็สอนรายละเอียดเกี่ยวกับการทำ YouTube ได้ค่อนข้างดีมาก ก็ลองไปติดตามเขาดู ก็ค่อยๆทำครับ มาถึงเราก็ลองเปิด YouTube ก่อน แล้วก็ไปดูคลิปที่คุณชอบอะที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ยคุณชอบฟังรายการเกี่ยวกับแบบนี้จังเลยเนี่ยคุณชอบเล่นเกม คุณก็เอาเรื่องเกมมาค่อยๆ ลองไปดูก่อนครับ ว่าคุณชอบดูแบบนั้นเพราะอะไร แล้วคุณจะเข้าใจคุณถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงชอบดูอะไรประเภทนี้ อ่ะนั่นแหละ พอคุณรู้เหตุผลของมันแล้ว คุณจะเอาเหตุผลเนี้ยมาเป็นแรงผลักดันในการที่คุณจะทำอะไรเกี่ยวกับการทำแบบนั้น นะครับ แรก ๆ เราก็จะก๊อปปี้คนที่คุณชอบนั่นแหละ ผมก็ก๊อปปี้เหมือนกันครับ แรก ๆ ก็ก๊อปปี้เข้ามาเหมือนกัน แต่หลังๆมันจะเริ่มมีความเป็นตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยที่พูดอยู่ตอนนี้ก็เป็นตัวเองครับ ผมจะเป็นคนที่สรุปหนังสือท่านเล่าจือเสร็จแล้วก็จะสรุปในแบบของตัวเอง แต่ หลักๆเลยก็คือมันก็เริ่มจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมมันไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรแบบใหญ่เวอร์วังอลังการเนี่ยหนังสือท่านเล่าจือเนี่ยที่ผมทำอยู่บทความเนี่ยใครที่เข้ามาฟังอยู่นะครับ ผมแค่อ่านหนังสือวันละบทเองนะครับผมเลิกงานมาผมก็มาถึงปุ๊บก็เนี่ยเอาไมค์ซื้อมาตัว300กว่าบาทเอามาต่อโทรศัพท์ แล้วก็กดบันทึกเสียงแล้วก็พูดผ่านไมค์เลย แล้วก็กางหนังสือเล่มที่เอาที่คั่นหนังสือคั่นไว้อ่ะถึงบทไหนละ แล้วก็ อ่ะก็อธิบายตั้งแต่ต้น นะฮะที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปอะนั่นแหละก็เริ่มอัดเลยพออัดเสร็จปุ๊บผมได้เสียงใช่ไหมผมก็เอาเสียงไป ไว้ในวิดีโอ แล้วก็ไปทำปกคลิปทำปกคลิปนี่ก็มีคนสอนเยอะแยะไปหมดครับ แรก ๆ อาจจะดูเหมือนยากสักพักมันจะเข้าที่เข้าทาง นะครับ มันจะมีทริคอะไรดีๆ ให้คุณช่วยให้คุณแบบใช้ง่ายขึ้นเยอะสมัยเนี้ย Canva ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่ทำให้คุณทำปกคลิปได้ง่ายขึ้น อะไรอย่างเงี้ย โลกใบนี้มันค่อนข้างจะทำอะไรง่ายครับ ขอเพียงแค่คุณกล้าลองกล้าทำกล้าศึกษา เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆครับ ค่อยๆทำไปทีละ step เดี๋ยวมันจะเป็นระบบ ตอนนี้ของ YouTube ของผมมันก็เป็นระบบแล้ว เช้ามาผมจะอัพโพสต์ชุมชน แล้วก็ทำ story short หนึ่งช็อต แล้วก็บทความท่านเล่าจือนี่ก็ จะมาทำตอนเลิกงาน แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปหนังสือต่อ ตอนนี้กำลังสรุปหนังสือน่าจะรู้อย่างนี้แต่อายุ20 อยู่ ก็ทำวันละหนึ่งบทเหมือนกัน นะครับ แล้วก็จะปล่อยว่างแล้วไปดูหนังเล่นเกม ผมก็มีเรื่องราวส่วนตัวที่ผมจะต้องไปเคลียร์นะครับ เรื่อง เล่นเกมหรืออะไรเงี้ย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีชีวิตส่วนตัวชอบดูฟุตบอล ผมก็ ช่วงนี้ก็เสาร์อาทิตย์ด้วยอย่างเงี้ย อะไรแบบว่า ผมก็ชอบดูบอลหรือว่าชอบดูอะไรเงี้ย ดูไปเรื่อยผมก็ชอบเล่นเกมด้วย มันก็มีเรื่องชีวิตส่วนตัว แต่ว่าการทำ YouTube ของผมไม่ได้ทำเหนื่อยนะครับ ทำเป็นระบบไปแล้วทำให้มันแบบให้มันง่าย และทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเองเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น สนุกกับมันครับพยายามอย่าไปเครียดกับมันเยอะนะครับ เป็นตัวเองอ่ะผมจะพูดยังไงดี ก็เป็นตัวเองอยากคิดอยากตอนนี้คือผมคิดอยากจะทำอะไรผมก็ทำเลย นะครับ อนาคตก็อาจจะได้เห็นผมเปิดกล้องไหมก็อาจจะได้เห็นนะครับ ก็บอกไม่ได้เหมือนกันถ้า อะไรมันพร้อมกล้องพร้อมทุกอย่างพร้อมก็เขาบอกก็ค่อยๆทำจากเรื่องเล็กๆไปแต่ว่าโดยส่วนตัวยังไม่ได้มีเจตนาที่จะ เปิดกล้องเพราะว่า สะดวกแบบนี้ นะครับผมสะดวกที่จะ อัดแค่เสียงไปก่อน มันเพราะมันได้เนื้อหาเหมือนกันโอเคครับยืดเยื้อแล้วจะ10นาทีแล้ววันนี้พูดนานมากเลยนะครับเพราะเนื้อหาค่อนข้างดีครับเพราะว่าทำอะไรจากเล็กๆก่อนนะครับผมก็เริ่มจากจุดนี้จริงๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้จริงๆครับเพียงแค่คุณคิดจะทำอะไรให้มันดีขึ้นวันละนิดวันละนิดเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่คอยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันสุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม